เชน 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 เชน
เจ้
จีน
เจ้เป็นไงบ้างเนี่ย
นี่ เจ้เป็นลมเหรอ
ก็ใช่นะสิ
บ้าจริง เกิดมาไม่เคยเป็นลมเลยอะ โอ๊ย
นั่นดิ เจ้เป็นลมได้ไงอะ นี่ดีนะที่จีนเข้าไปที่คลินิก แล้วเขาบอกว่าเจ้ไปหาพี่เชนอะ จีนกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วเลย แล้วคนที่ออฟฟิศพี่เชนโทรมาพอดี เพราะว่าเขาติดต่อพี่เชนไม่ได้ จีนเลยรีบมาหาเจ้เนี่ย
จีน โทรหาพี่เชนให้เจ้หน่อยสิ
คือ จีนโทรหาเขาสามสี่ครั้ง เขาเพิ่งรับเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนนี้เองอะ เดี๋ยวเขาก็รีบมานะเจ้
เจ เจ เป็นไงบ้างเนี่ย ผมขอโทษนะประชุมกับลูกค้าทั้งวันเลยอะ หมอว่าไงบ้าง
เชน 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 แน่ใจเหรอคะ ว่าประชุมกับลูกค้า
เจถามอย่างนี้หมายความว่าอะไรจ๊ะหืม ก็ประชุมสิทั้งวันเลย หมอว่าไงบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีครับ
ครับ
อาการเป็นยังไงบ้างอะครับ
เออ คงจะพักผ่อนน้อยนะครับ แต่เดี๋ยวให้น้ำเกลือหมดขวดแล้วก็ไปต่อที่แผนกสูติได้เลย
หมายความว่าอะไรครับ
ดีใจด้วยนะครับ ภรรยาคุณตั้งครรภ์แล้ว คาดว่าน่าจะสักประมาณหกสัปดาห์ได้ครับ แต่ยังไงแล้วหมอแนะนำให้ไปตรวจให้ละเอียดอีกทีจะดีกว่า ส่วนอื่นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทุกอย่างปกติดี
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น แค่มือที่สองที่